สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของmatsuphaนะคะ วันนี้เราจะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนสำหรับใครที่ต้องการ ชุดถาวร ปืน หมวกแว่นตาต่างๆเนาะ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่า นี่ให้เพื่อนๆทุกคนมาที่คลังนะคะ โอเค แล้วก็กดไปที่ตัวสุดท้าย นี่ เห็นคำว่าโทเค็นซีซั่นเนาะ โอเค ให้เลือกคำว่าใช้ ไป นี่เพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยเป็นการใช้โทเค็นซีซั่นเพื่อเลือกเสื้อผ้า มันก็จะมีแค่นี้เองเนาะ มันก็จะมีไม่เยอะมาก แต่ว่าทุกอย่างนี่ก็คือถ้าเป็นร่มแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นถาวร ก็จะใช้แค่ 1,800 ส่วนนี้ก็เป็น ไอเทมหายากนะคะ ตัวนี้ก็คือสะสมสามารถแลกเสื้อผ้าได้เนาะ โอเค แต่เราอยากให้ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาเปลี่ยนโทเค็นซีซั่นเป็น ชิ้นส่วนเงิน เนาะ เพราะว่ามันจะไปใช้ในการแบบว่าแลกเสื้อผ้าอะไรต่างๆใดๆเอ่ย คือเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปแลกในลำดับต่อไปเนาะ ซึ่งในการแลกชิ้นส่วนเงินเนี่ย ถ้าเราใช้โทเค็นซีซั่นเนี่ย ก็คือมันจะมีขีดจำกัดสำหรับการแลกก็คือในซีซั่นนี้ก็คือ 1,000 เราจะได้ชิ้นส่วนเงินในการแลกก็คือ 1,000 ชิ้นส่วนเท่านั้นเนาะ ถ้าเราใช้โทเค็นซีซั่นแรก โอเค เดี๋ยวเราลองแลกให้ดู กดไปที่นี่ แล้วก็กดไปที่สูงสุดไปเลย มันก็จะได้สูงสุดแค่ 100 เนาะ เรากดแลกไป ได้2เหรียญนี้ มันก็เพิ่มขึ้นมาเป็น600เนาะ แล้วก็กดแลกไปอีก เพราะว่าโทเค็นซีซั่นเยอะ โอเค นี่ก็คือยังไม่ครบ โอเค นี่มันก็ถ้าเกิดว่าเราแลกครบในซีซั่นนี้แล้วปุ๊บ นี่มันก็จะหมดไปนะคะ ตรงในส่วนของโทเค็นซีซั่นเนี่ยมันสามารถแลกได้อีกนะ ก็ตรงคำว่าซีซั่นที่ผ่านมา นี่ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาแลกได้เนาะ แต่ว่าสำหรับเราอะเรามองว่ามันน้อยมาก เสื้อผ้าในเนี้ยก็คือมันน้อยจริงๆ ในส่วนของร่มอะไรเนี่ย มันก็คือแบบว่ามันมีไม่เยอะอะ เนี่ย แต่ก็สามารถแลกได้เลยนะคะ มันเป็นถาวรทั้งหมด แล้วมันก็ถูกด้วย มันก็ไม่ค่อยแพงเนี่ย ก็แค่ 1,200 เนี่ย ก็ได้ร่มแล้ว เนี่ยเนาะ โอเค เราอย่าเพิ่งไปสนใจมันดีกว่าตัวนี้ มาดูตัวนี้ดีกว่า หลังจากที่เรา แลกเป็นชิ้นส่วนเงินเสร็จเนาะ ให้เพื่อนกดออกทั้งหมด แล้วก็มาเข้าตรงที่รูปตะกร้าตัวนี้ เน็ตไม่ดีอ่ะ ตอนนี้ฝนตกค่ะ เน็ตไม่ดีขออภัยด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวรอสักหน่อยเนาะ อ้าว มาแล้ว โอเค ไปต่อเนาะ
หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดเข้ามาคำว่าแลกเนาะ นี่ ให้เพื่อนกดมาอีกตรงรูปชิ้นส่วนเงินตรงนี้ นี่เพื่อนๆ เราถึงอยากบอกว่าการที่เราเปลี่ยนโทเค็นซีซั่นมาเป็นชิ้นส่วนเงินเนี่ย มันสามารถมาเลือกตัวนี้ได้เยอะมากขึ้น มันก็จะมีปืนด้วยเนาะ นี่มันมีปืนด้วยในขณะที่เมื่อกี้เนี่ยมันมีแค่เล็กๆน้อยๆเอง มันไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ ตัวนี้เนี่ยมันมีปืน มีกระทะ มี หมวก มีเยอะ เยอะจริงๆ ก็คือมันได้เยอะอะ มันมีให้ตัวเลือกให้เราเลือกได้เยอะขึ้นกว่าการใช้โทเค็นซีซั่นในการแลกเนาะ เราถึงมองว่า การที่แบบว่า มาเปลี่ยนโทเค็นซีซั่นเนี่ยให้เป็นชิ้นส่วนเงินน่ะมันดีกว่าตรงที่เราได้เลือกของเยอะขึ้น เยอะจริงๆ นี่มาดูได้เลยเยอะขึ้นเยอะมาก นี่เสื้อผ้าก็เยอะ ชุดก็เนี่ยเราก็ใช้แค่ 2,500 กว่าๆเอง ซึ่งโทเค็นซีซั่นเมื่อกี้ของเราแลกไปได้เยอะมากเลยนะ มันก็คือโทเค็นซีซั่น โอ้ ขออภัยค่ะ ชิ้นส่วนเงิน ชิ้นส่วนเงินเนี่ยก็คือแลกได้เยอะอยู่ระดับหนึ่ง แล้วมันมีให้เราเลือกเยอะตรงนี้ แล้วก็มันเป็นชุดที่ ถาวรด้วยนะคะทุกคน ถ้าเราซื้อเราต้องเลือกซื้อใน ส่วนที่มันเป็นถาวรเนาะ โอเค ไป มีรองเท้าอะไรใดๆ มีร่ม ตรง เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียก เอฟเฟกต์เครื่องร่อนเนาะ แล้วก็นี่เป็นตัวห้อยกระเป๋านะคะ ตัวนี้เนี่ย ทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่ามันคืออะไรนะ นี่ก็คือตัวห้อยกระเป๋านะคะ เอาไปใส่เก๋ๆ เท่ๆ แล้วก็มีกระเป๋าให้เราแลกเยอะมากนี่ เห็นไหม มีระเบิดเนี่ย นี่ แล้วก็มีร่มเมื่อกี้นี่ในโทเค็นซีซั่นก็มีร่มนะคะ ในนี้ก็มีร่มให้เราเรียกอีก แต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบใช้โทเค็นซีซั่นเลือกเนี่ย มันก็จะมีลายร่มอะที่หลากหลายกว่านี้ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวนี้ก็จะเรียบๆแบบนี้ ก็แล้วแต่คนจะชอบเนาะ โอเค ถ้าเพื่อนๆไม่อยากดูแบบนี้ก็ให้เพื่อนๆไปกดที่ค่าเริ่มต้นนะคะ ก็จะมี คุณภาพสูงถึงต่ำ ราคาต่ำถึงสูง ราคาสูงถึงต่ำ โอเค เดี๋ยวลองกด นี่ มันก็จะมีบอกให้หมดเลยนะคะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยที่เราอยากให้มันแลกตรงนี้ก็คือมันจะเป็นถาวรเนาะ เราก็เลย แนะนำให้ว่ามาแลกตัวนี้ดีกว่า แล้วก็ชุดเสื้อผ้ามันโอ้ยเท่ระเบิดระเบ้อมาก โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ของเราก็มาเล็กๆน้อยๆเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หากผิดพลาดยังไงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย